อ่ะหลวงพ่อต้องสวดมนต์ให้พรแล้ว คน อุ้ยไม่เคยตื่นเต้นอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยเฮ้ยสุ่มสุ่มให้คนอื่นดูมันนั่งตื่นเต้นมากๆเลยนะ เอายังทุกคน เราจะมาสุ่มเลยนะวันนี้เราจะมาสุ่ม กล่อง แพ็กเกจ หาตัว ทุกคนอย่าของได้ไหมทุกคนอย่าไปเรียกใครมา ทุกคนอย่าไปเรียกคนอื่นมาผม ผมอายเขา ไอ้สอย่าไปเรียกคนอื่นมา ทุกคนอย่าไปเรียกเลยอย่าไปเรียกคนอื่นมา โอเคปะ มิโซก็ให้พรอีกแล้วเหรอมิโซก็ให้พรมาเหรอ เรียกมาดูเกลือ ฮึบ หินฟ้ามา เอ้ย เอื้อเอื้อเกลือเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อ เอื้อซีด ซีดเลย ซีดเลย เดี๋ยวผมไปดูดดวงเห็นไหมทุกคน ซีดเลย ไอ้เลมอน เดี๋ยวทุกคนจ้องทุกคนจ้องหินฟ้าเลยนะ ทุกคนจ้องหินฟ้าเลยนะ เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือใคร ทำบุญบ้างนะครับ เนี่ยทุกคนและไอเนี้ยคืออะไรอ๋อ memory skill เหรอ ได้กล่องเดียว เนี่ยดูทุกคน ทุกคนไปเรียกคนอื่นมาเนี้ย ทุกคนไปเรียกคนอื่นมาเนี้ย เฮ้ยมีไก่วิเฮ้ยเราได้ไก่วิใช้ เราได้เลมอน นะครับ <laughs> เอามินมาขู่เออไม่น่าไม่น่าเอามินมาเลย ทุกคนแยกย้ายโอเคเป็นไงทุกคนจบไปแล้วนะครับสำหรับการ สุ่มกล่องซีดหวังว่าซีดกันเป็นแถวเลยนะครับตอนนี้ โอเคสำหรับกล่องซีดเราเนี่ย ครั้งหน้าเราจะบกลาหมู่บ้านแห่งการเริ่มต้นแล้วเรารู้สึกว่ามันหมดดวงกับหมู่บ้านนี้แล้ว ครั้งหน้าเราจะไปที่หมู่บ้านอื่นกันนะครับ โอเค